ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พบกับมิสเตอร์แจ็คกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับติดตามผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ชาผู่เอ๋อของลองริชของเราดื่มแล้วเห็นผลอย่างไรนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างไรวันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้เรามาพบกับพี่ประกิตโหมดสุวรรณหรือพี่อำนาจของเรานั่นเองครับสวัสดีครับพี่อำนาจครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้มีความยินดีนะครับมาเยี่ยมถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับอีกหนึ่งท่านก็คือพี่อำนาจของเราได้ทานชาผู่เอ๋อลองริชของเรา
ครับผม ครับผม
นะครับปัจจุบันพี่อำนาจอายุเท่าไหร่ครับแล้วก็ทำงานอะไรครับตอนนี้ครับ
ผมอายุ47ปีแล้วครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นทำงานในด้านธุรกิจส่วนตัวฮะ
ส่วนตัวครับ
ครับผม
ก็คือขับ
ขับรถบรรทุก 10 ล้อครับผม
รถ อ๋อขับมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับผมนานนานมากๆ 20 กว่าปีแล้วครับ
ครับ ประมาณกี่ปีได้ 20กว่าปีนะครับทุกวันนะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะขับ
ครับ ทุกวันนะไม่ค่อยได้หยุดครับครับ
โอ้แสดงว่าไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย
ครับผม ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราเหนื่อยจากการทำงานเราก็จะทานอาหาร
กลับมาก็ทานอาหารเยอะทานอาหารเยอะเกิดการอ้วนขึ้นมา
ครับ โอ
ใช่ไหมพ้ออ้วนไม่รู้จะทำไงให้มันผอม
ครับ <laughs> ไม่มีเวลา
อ่าพอดี <laughs> พอดีใช่ใช่พอดีคุณพี่แนะนำให้มาทานชาตัวเนี้ย
วิ่งก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็ไม่มีเวลา
นะฮะชาผู่เอ๋อเนี่ยลองริชเนี่ย
อืมครับ ครับชาผู่เอ๋อลองริชของเรานะครับ
นะ ครับผมครับ
ก็ดูจากกล่องแล้วนะครับครั้งแรกนะครับคุณพี่เขาบอกว่ายังไงครับพี่ที่เขามาแนะนำครับ
อ่า ก็ให้ลองทานดูนะฮะมันลดไขมันในกระแสเลือดนะฮะแล้วก็ช่วยทำให้เลือดเราดีขึ้นมานะฮะในผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าเลือดเราดีเนี่ยอะไรๆเราก็ดีหมด
อืม ครับ โอ
วันนี้เราก็เลยทานชาตัวเนี้ย
้
พอทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันสะดวกต่อการกิน นะในกล่องนี้มีอยู่24แก้ว
โอ้เพราะว่า ครับ
นะครับและแก้วหนึ่งเนี่ยมีความสามารถชงได้5ครั้ง
ครับ
ถึง6ครั้งจนกว่าน้ำในแก้วจะใส
โอ้มันมีแก้วที่จะพร้อมดื่มเลย
มีแก้วให้มาสำเร็จรูปครับผม
นะครับ
มีชามาอยู่ในแก้วเสร็จเรียบร้อย
โอ
นะเราดูว่ามันก็สะดวกสบายดีกับเรา
้พก ครับ
ก็เลยทาน
ครับ
พอทานดูได้สักระยะหนึ่งมีความรู้สึกว่าเราผอมโดยอัตโนมัติ มันยุ
อืมมันไปช่วยอะไรครับหนึ่งก็คือ
บ ช่วยไขมันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลดไขมันหน้าท้องเรานะฮะทำให้เรายุบการขับถ่ายเรา
อืมการขับถ่ายอะไรต่างๆเราดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นเป็นปกติตอนทานทีแรกเลยเนี่ยท้องผูกสัก2วัน
อืม
แล้วก็จะปวดต้นคอ
ครับ ครับ
แล้วก็หายนะทานต่อไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ขับถ่ายตามปกติร่างกายเราก็ลดลงและสายตาเราก็ดีขึ้นตั้งก่อนที่ผมใส่แว่นนะ
อืม ครับ
300กว่านี่ผมไม่ต้องใส่แว่นแล้วผมมองเห็นชัดหมด
โอ้โฮ อ
ก็ไม่ต้องพกแว่นก็มีการเกิดการมาโล่งไปอีกแบบหนึ่งมันก็ดีไปอย่างอย่างนี้นะ
ืม อืม ครับ
แล้วก็เลยติดตามผลงานตัวนี้เราก็เลยว่าทานตัวนี้มาตลอด
ครับ
นี่ขึ้นกล่องที่4แล้วครับผม
โอ้กล่องที่4 กว่าที่เราจะมีสุขภาพดีกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ครับ
ต้องใช้ระยะเวลานานไหม
ผมคิดว่า ประมาณเดือนหนึ่งอะ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือเราไม่ได้เน้นว่ามันจะช่วยให้ลดน้ำหนักหรืออะไร
ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้น
แต่เราทานเพื่อสุขภาพ
ครับแล้วเรื่องไอ้มึนงงหัวผมก็ไม่เป็นละ
นะครับ อื
เมื่อก่อนผมเวียนหัวด้วยอันนี้ก็ไม่เป็นยามึนงงผมไม่ต้องไปกินละ
ม ครับเพราะว่า ครับยามึนงงยาหมอที่ให้มานี่ไม่ต้องทานละ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน ไม่กินนะผมไม่กินเลย
นะครับ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราไปขับรถสิบล้อเราก็จะต้องทานเครื่องดื่มชูกำลังเมื่อก่อนมีเยอะมาก
ครับ ทานชาตัวนี้ไป ใช่ใช่ ไม่ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องเลย
ตอนนี้ไม่ต้องก็กินชาตัวเนี้ยกลับมาถึงบ้านผมก็ทานชาตัวนี้กินข้าวเสร็จผมก็ทานชากินข้าวอิ่มๆแน่นๆนั้นเราก็ทานชาสักพักเดียวเราก็สบายตัว
เออ อืม ครับ ยิ่งดีเลย
ก็ยิ่งดีคล้ายๆมันช่วยสลายช่วยย่อยอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามาก
ครับ ครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากอะไรให้กับผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ ให้ทราบถึงสรรพคุณชาหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพได้ลองเอาไปทดลองดื่มทดลองใช้ดูนะครับ จากความรู้สึกของพี่อำนาจฝากกับชาวทางบ้านนิดนึงครับ
ก็ ผมขอฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไว้ว่าท่านผู้ใดที่อ้วนหรือมีปัญหาต่อร่างกายแบบผมเนี่ยนะฮะผมควรแนะนำให้ทานชาผู้เอ๋อตัวนี้ และจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากครับเราเน้นแต่ว่าถ้าเลือดเราดีแล้วเนี่ยอะไรๆเราก็ดีขึ้นมาหมดทุกอย่างนะฮะอย่างของผมเนี่ยผมก็ผอม
ครับ ครับ
ทีแรกเลยผมหนัก75
ครับ
นี่เมื่อวันซืนผมลองไปชั่งดูเหลือ65ผมก็มีความรู้สึกว่าดีแล้วผมทำอะไรก็ไม่อึดอัดหน้าท้องแล้วก็ทำง่ายมันก็ดูไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยอะไรร่างกายเราดีขึ้นมาตามปกติไง
ครับ อืม อืม อืมอืม ครับ
ก็ดูก็โอเคตัวนี้โอเคมากๆนะ
ครับ และเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับผู้ที่ได้ทดลองดื่มนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ดื่มนะครับ ชาผู่เอ๋อลองริชของเราเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของระบบการย่อย ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดนะครับ วันนี้พี่อำนาจฝากไว้ว่าถ้าระบบองค์รวม ระบบการไหลเวียนเลือดของร่างกายของเราดี
ครับ
ทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลสุขภาพระบบการย่อยต่างๆ ก็จะดีตามขึ้นมาด้วย
ครับ
และฝากชาผู้เอ๋อลองลิสของเราไว้กับทุกๆบ้านนะครับ ไว้สำหรับการดูแลสุขภาพดูแลนะครับ คนที่ทุนรักนะครับ
ครับ
ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนี่คือเครื่องการันตีว่าทุกๆท่านสามารถที่จะดื่มได้
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อำนาจเป็นอย่างมากนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ
ครับ
มาเป็นวิจารณญาณให้กับผู้ที่ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ชาผู้เอ๋อลองริชของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีผู้ใช้นะครับดีแล้วสามารถที่จะทำให้คนที่คุณรักมีสุขภาพดีขึ้นมาได้ด้วย นะครับมิสเตอร์แจ็คกี้กับผลิตภัณฑ์ชาผู้เอ๋อลองริชสุขภาพดีๆอย่างนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้นะครับ สุขภาพดีกันทั่วหน้า ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะครับ เราจะติดตามคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ชาของเรา แล้วดีเห็นผลมาบอกเล่าให้กับผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้นะครับมานะครับเป็นตัวอย่างกัน พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับมิสเตอร์แจ็คกี้และชาลองริชวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ